สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official อาหารปลาครับ ปลาในบ่อปลานิลปลาตะเพียน ปลาสลิดครับ อยู่ในป่าผักบุ้งนี่แหละครับ ปลางามๆ ตัวละโลนะครับ มีหลายรุ่น ยังตื่นคนอยู่ ปลาสลิดน่าจะอยู่ใต้ผักบุ้งนี่ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆนะครับอยู่ใต้ผักบุ้งนี่ครับใต้หญ้าแต่ผักบุ้งมันชอบอยู่งั้น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมให้ด้วยครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับ สวัสดีครับ